สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะมาดูดวงนะคะ ในส่วนของดวงทั่วไปให้กับชาวราศีตุลนะคะ หรือลัคนาตุลก็ดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปประจำปี สองห้าหกสี่ นะคะ เป็นการดูดวง โดยรวมทั้งปีเลยนะคะ ก็ดูยาวๆกันไปเลยเนาะค่ะ ราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงให้กับคนจำนวนมากๆเลยนะคะ ที่เกิดราศีตุลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้เจาะจง บุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงหรือดูเพื่อนำปรับไปใช้เป็นไกด์ไลน์เนาะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์บ้างนะคะสำหรับท่านที่เข้ามารับชม ยังไงก็ ขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์นะคะกำลังใจดีๆให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ราศีตุลนะคะ การดูดวงครั้งนี้ก็จะเป็นในส่วนของการให้ดูแบบ ให้ดูแบบ ระมัดระวังนะคะ ในสิ่งที่ที่จะเกิดขึ้นที่ไม่ดีนะคะ แต่อันไหนที่ ดีเราก็นำปรับไปใช้เป็นไกด์ไลน์หรือเพื่อให้เรามีความหวัง เพื่อให้เราสู้ เพื่อให้เราอดทนนะคะ เพื่อจะได้ในสิ่งนั้นๆที่ดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วโดยรวมเนี่ยนะคะ ดูเพื่อให้มัน มีประโยชน์กับเราให้มากที่สุดนะคะ หรือดูเพื่อให้เราสู้ดูให้เพื่อให้เป็นกำลังใจให้เป็นความหวังนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ดูเพื่อให้เราท้อเราเหนื่อยนะคะ พอดูแล้วมันไม่ดีอ่ะเราก็อย่าไป ซีเรียสนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ดวงเราก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นในในลักษณะของการบางครั้งนะคะ ไพ่ที่ออกมาไม่ดีนะบางครั้งเขาอาจจะเตือนให้เราระมัดระวังหรือใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนั่นเองค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าราศีตุลนะคะ ประจำปี หกสี่ เนี่ยนะคะ จะเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างค่ะ ราศีตุลนะคะ เป็นราศีหนึ่งที่ ชีวิต ดูดีนะนะคะ ชีวิตไม่ได้แย่นะคะ ในช่วงของจังหวะหนึ่งเนี่ย ราศีตุลจะเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ เหมือนกับไม่ค่อยจะนิ่งสักเท่าไหร่ในช่วงอายุก่อน สามสิบ ปีนะคะ อย่างเช่น ถ้าความมั่นคงของชีวิต ถ้าเราจะหยุดนิ่งนะคะ เหมือนกับราศีตุลน่ะจะอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานๆเนี่ยนะคะ ต้องเลยอายุ สามสิบ ไปนะคะ แต่ถ้าช่วงที่ หลักสองถึงหลักสามเนี่ยจะเป็นอะไรที่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่อยู่อาศัย การงาน การเงิน หรือความรักนั่นเองนะคะ เรามาดูกันในปี หกสี่ นะคะ ว่าราศีตุลนะคะ ความ ความรักนะคะ คนโสดจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักคนโสดเนี่ยนะคะก็จะเป็นอะไรที่เอ่อเหมือนกับมันยังไม่ใช่อ่ะนะคะ มันยังไม่ใช่ไม่ใช่คู่นะคะ ต้องบอกเนี้ยเหมือนกับอาจจะอาจมาเจอกันเพราะเวรกรรม <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมันเป็นลักษณะของการเหมือนกับมันมันยังต้องเจอกันอะนะคะ มันหลีกเลี่ยงกันไม่ได้ บางคนอาจจะเป็นคนเก่านะที่เลิกลากันไปยังวนเวียนกลับมาเพื่อจะเอ่อมาต่อให้มันให้มันหมดกรรมอะนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้นาน อย่างเช่นเหมือนคนเลิกกันไปแล้วยังกลับมาคืนอีกกัน มันก็อยู่กันยืดเยื้อไม่ได้ ยืดเยื้อไปนานไม่ได้ มันก็ต้องเลิกกันอยู่ดี เพราะมันไม่ใช่คู่แท้อะไรเงี้ยนะคะ แต่อาจจะเป็นคู่กรรม คู่ผ่านนะคะ หรือคู่ อะไรก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนโสดยังต้องโสดต่อไป แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีเข้ามีคนกลับมาแล้วกัน ต้องพูดคำนี้อาจจะเป็นเพราะว่า ต้องบอกงี้เพราะว่าส่วนมากแล้วจะเป็นคนรักเก่านะคะ หรือคนที่เคยรู้จัก นะคะ แล้วกลับมาบางครั้งเหมือนกับเราให้โอกาสเขา แต่พอให้โอกาสแล้วมันก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมต้องบอกเงี้ยนะคะ ถามว่าถ้าเราเจอคนใหม่น่ะ มันมันจะเป็นคล้ายๆกันไหม คล้ายๆกันนะคะ ก็คือคนใหม่ก็จะเป็นในลักษณะของคบกันได้ไม่ยาว ก็มีการจบนะคะ แล้วก็ทะเลาะกันไม่ได้บ่อยนะคะ จะเป็นในลักษณะของพอรักกันดีๆ ไม่เคยทะเลาะกัน ทะเลาะกันครั้งเดียวเลิกเลยอะไรเงี้ย ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจังหวะคนโสดยังต้องโสดต่อไป เพราะว่าคนเข้ามาก็เหมือนกับเป็นคู่ผ่านนะคะ ผ่านมาผ่านไปเหมือนกับผ่านมาแค่ให้จำนะคะ อย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนโสดสวยๆรวยๆอยู่เป็นโสดดีกว่านะคะ เพราะการเงินการงานถ้าโสดแล้วรวยนะคะ ราศีตุลเนี่ยเป็นราศีหนึ่งที่เอ่อ พอโสดแล้วมันมีลู่ทางที่จะหาเงินได้ดีกว่านะคะ ได้ดีกว่ามีคู่พอ พอมีคู่เนี่ยการเงินจะนิ่งนะคะ ถ้าใครได้คู่รวยก็ดีไป แต่ถ้าใครได้คู่ที่ด้อยกว่าเราเนี่ยมันก็จะแย่นะคะ ต้องบอกงี้ดวงโดยพื้นฐานแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนเนาะ อันนี้พูดพูดแค่พื้นๆหรือทั่วๆไปนะคะ ในส่วนของการงานบ้างนะคะ ความรักคนโสดแล้วก็มาดูในส่วนของเรื่องการงานบ้างนะคะ การงานเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของเอ่องานมีการ ขยับขยายนะคะ อย่างเช่นทำธุรกิจใหม่ๆ เพราะมีเกณฑ์เสียเงินจากการลงทุนนะคะ ถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีการขยายนะคะ หรือตกแต่งนะคะ ร้านใหม่ หรือขยายกิจการใหม่ๆนั่นเอง หรือลงทุนใหม่ก็ได้เช่นกัน ในส่วนของคนที่ทำงานประจำ ทำงานบริษัทหรือลูกจ้างต่างๆนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การงานพลิกผันมามาดีนะคะ จากคนที่เคยมีปัญหาเรื่องการงาน เรื่องบริวาร เรื่องเพื่อนนะคะ ที่อาจจะไม่ค่อยจะลงเอยกัน ก็จะกลับมามาคุยกันเคลียร์กันได้นะคะ ในปี หกสี่ ถือว่าการงานรู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ ไม่เหงาเหมือนเดิมนะคะ แต่ถือว่าการเงินยังต้อง save อยู่นะคะ การเงิน save อยู่นะ เพราะว่าคุณมีการ ใช้จ่ายสูงนะคะ แต่อาจจะเป็นในลักษณะของบางครั้ง อาจจะเป็นในลักษณะการปลดหนี้ได้ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ได้เสียเงินก้อน เงินเงินก้อนใหญ่ เงินเก็บ เงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของบางครั้งอาจจะหามาได้แล้วก็จ่ายออกไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่นะคะ แต่อาจจะยังเก็บเงินไม่ได้ในช่วงปี หกสี่ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าถึงแม้มีมากก็ต้องมีภาระหรือหน้าที่ต้องจ่ายมากเช่นกันค่ะ แต่มีเงินหมุนเวียนได้ดีนะคะสำหรับราศีตุลปี หกสี่ นะคะ ในเรื่องของเอ่อความรักที่คนมีคู่คบหากันเนี่ยนะคะ จะเป็นอะไรที่ช่วงปี หกสี่ มันจะเป็นช่วงที่ ต้นต้นปีนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ มันเป็นช่วงบททดสอบเนาะว่าคุณจะ อุโทษทีค่ะ คุณจะไปต่อหรือว่าจะหยุดแค่นี้นะคะ กับความสัมพันธ์ เพราะบางครั้ง รักกันดีนะ ราศีตุลเนี่ยเป็นราศีหนึ่งที่ที่พอมีคู่แล้วคู่รัก คู่เอ็นดู คู่ประถมนะคะ แต่พอไปสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วมันเหมือนกับว่าอาจจะมีอะไรเข้ามาเป็นอุปสรรคได้นะคะ อาจจะเป็นมือที่สามก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นในในส่วนของอุปสรรคในเรื่องใดๆก็ตามนะคะ พอมาถึงช่วงจังหวะปี หกสี่ มันเป็นช่วงที่ราศีตุลต้องมีความอดทนเยอะๆนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับต้องปล่อยวางบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนต้องตามใจแฟนบ้าง อย่าตามใจตัวเองเยอะอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่านะคะบางครั้งคุณอาจจะเสียคนดีๆไปก็ได้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้เนาะ เพราะว่าถ้าแฟนของคุณเป็นคนดีแล้วน่ะ ควรเอ่อ ควรอนุรักษ์ไว้อย่างนั้นเลยนะคะ ควรทนุถนอมไว้หรือควรที่จะเอ่อเอาใจใส่เขาให้มากขึ้นนะคะ ก็จะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วราศีตุลในช่วงจังหวะปี หกสี่ ช่วงช่วงต้นปีอะแค่สามเดือน มกราคมกุมภามีนาแค่นั้นนะคะ มันจะมีเกณฑ์พูดจากันไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดแล้วมันรู้สึกหาเรื่องแต่ทะเลาะกันนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่พูดไม่ไม่จริงอะนะคะ มีการโกหกหลอกลวงหรือมีการจับได้นั่นเอง หรืออาจจะเป็นในการเรื่องผิดหวังบางสิ่งบางอย่างที่ได้ยินมาหรือพอมาคุยกันแล้ว คนหนึ่งไม่ยอมรับอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้การทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ เป็นเป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะคะ ถ้ามันถ้ามันเป็นอุปสรรคในเรื่องของอารมณ์เนี่ย บางครั้งเราก็อาจจะต้องยอมบ้างหรือเงียบบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นมือที่สามเนี่ยก็จะยากหน่อย แต่ดูแล้วอาจจะเป็นในลักษณะของการพูดคุยกันมากกว่าที่ที่อาจจะฟังกันคนละอย่างหรือแปลความหมายไปคนละอย่างนั่นเองเนาะค่ะ แต่โดยรวมถามว่าปี หกสี่ จะมีเกณฑ์ลงเอยกันไหม ถ้าใครถ้าคนที่คบหากันไปเกณฑ์แต่งงานยังนะคะ แต่จะเป็นในในลักษณะของบางมีบางคนที่ความสัมพันธ์อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่ไม่อยากแต่งแต่อยากมีอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนกับมีความสุขกับคำว่าอยู่อยู่แบบเนี้ยอยู่แบบคู่รักอยู่ด้วยกันแบบไม่ต้องแต่งแต่ว่ารักกันดีอะนะคะ มันก็ไม่ได้ ถือว่า แต่งงานแล้วจะดีเสมอไปอะไรเงี้ยนะคะอาจจะมีคนใดคนหนึ่งคิดแบบนี้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าการแต่งงานก็อาจจะไม่ไม่สำคัญสำหรับคุณทั้งสองอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ มันก็เรื่องปกติแหละนะคะก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ก็ไปต่อกันได้ยาวๆนะคะส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะสำหรับคนที่แต่งงานเนี่ยจะกลับมาอะไรดีๆนะคะไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากกับปีที่แล้วนะคะเพราะว่าราศีตุลเป็นราศีที่ เอ่อมีความถ้าในส่วนของบางครั้งอะนะคะ เหมือนกับถ้าระหว่างอะไรเยอะเนี่ยมักจะไม่ได้แต่พอไม่หวังเนี่ยได้ซะงั้นเหมือนกับว่ามันจะคล้ายๆกับลักษณะของเหมือนกับปล่อยวางเฉยเมยแล้วมัน มันรู้สึกว่าคู่รักเราอะไรเงี้ยนะคะมันจะกลับตาลปัตรสำหรับบางคู่เนาะ เหมือนเอาอกเอาใจแล้วยิ่งยิ่งได้ใจแล้วแบบอืมเนาะเขาก็เหมือนทำไม่สนใจแต่พอเรา ทำทำเหมือนกับเฉยๆนิ่งๆเขาเหมือนใส่ใจเรามากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนั้นแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นในลักษณะของคนที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วแล้วรู้นิสัยกันแล้วอะไรเงี้ยนะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่ต้อง แสดงอะไรเยอะนะคะอยู่ด้วยความเข้าใจอยู่แบบเพื่อนอยู่แบบคอยเอ่อเป็นกำลังใจให้กันคอยปรึกษาหารือกันในวันที่เอ่อไม่สบายใจนะคะคอยดูแลกันวันที่ไม่สบายอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าคุณถ้าถามว่าคนที่เอ่อไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็ไม่น่าห่วงเพราะว่าปีหกสี่ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าคนที่เอ่อมีเรื่องตั้งแต่ปีหกสามกันมาแล้วหรืออาจจะอยากเลิกอยากอะไรเงี้ยแต่มันเลิกยังไม่ได้นะคะปีหกสี่ก็ยังเป็นอย่างนั้นมันตัดยังไม่ขาดนะคะเพราะ อ่าก็มีนะมีเกณฑ์ที่เหมือนกับว่าทะเลาะกันแล้วเลิกกันไปมันก็ยังมีเกณฑ์กลับมาง้อคืนดีกันเหมือนเดิมนะคะเพราะว่านะคะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณแล้วแหละเนาะราศีตุลส่วนมากแล้วใครที่คบมาถึงช่วง ปีหกสี่แล้วอายุเลยสามสิบเนี่ยนะคะก็เขาคนนี้อาจจะเป็นคู่แท้ของคุณนะคะแล้วก็อยู่กันแบบจนแก่จนเฒ่าจนจนจากกันนะคะด้วยชีวิตเลยนะคะก็คือ อาจจะเสียชีวิตไปอะไรเงี้ยถึงได้จากกันนะคะก็คือรักกัน รักกันด้วยกันว่าความว่าเข้าใจกันนะคะไม่ได้รักแค่แค่แบบว่าหึงหวงรักที่อยากจะได้มาผูกพันมาอยู่ด้วยแต่เหมือนกับเข้าใจกันเนี่ยถึงถ้าจะไปก็ไปถ้าคุณไม่มีความสุขแต่มันก็ ถึงเหมือนเหมือนกับอยากให้เขาไปแต่เขาก็ไม่ไปอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะเหมือนกับอยู่กับอยู่ด้วยกันแล้วมันดีกว่าอยู่กับคนอื่นนะคะอยู่กับเราเขาก็สบายใจเราอยู่กับเขาก็สบายใจในที่สุดแล้วถึงแม้บางครั้งบางช่วงจังหวะหรือบางช่วงเวลามันอาจจะมีเรื่องที่ทะเลาะกันบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาในในส่วนของคู่ความรักนะคะคนมีคู่ในปีหกสี่นี้จะถือว่า แก้ไขได้นะคะกลับมาปรับความเข้าใจกันคุยกันรู้เรื่องเหมือนเดิมนะคะแต่จะเป็นช่วงที่มีบททดสอบเข้ามานั่นเองบางคู่แต่ถ้าใครที่เคยผ่านบททดสอบนั้นมาแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะอันนี้อาจจะอาจจะเป็นคนในลักษณะของที่ความรักดีเสมอมาแต่ปีหกสี่มันก็จะมีสะดุดอุปสรรค บททดสอบเข้ามานิดหน่อยนะคะให้ให้เราเหมือนกับ เตือนใจว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ไหมคนที่เราจะฝากชีวิตไว้ ในอนาคตแล้วหรือยังนะคะสำหรับคนที่คบหากันเนาะค่ะ ในส่วนของสุขภาพนะคะราศีตุลสุขภาพในช่วงปีหกสี่นะคะมีเกณฑ์ไม่สบายมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลมีเกณฑ์ได้ไปหาหมอนะคะเช็คสภาพเช็คสุขภาพบ้างนะคะเพราะมีเกณฑ์ผ่าตัดมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลนะคะถ้าคุณไม่สบายเอ่อก็อาจจะเป็นลักษณะนี้หรือถ้าใครแข็งแรงดีก็อาจจะเป็นในลักษณะของการบางคนจะไปศัลยกรรมอย่างนี้ก็ได้ได้นอนโรงพยาบาลเนาะหรือพักฟื้นอะไรเงี้ยนะคะศัลยกรรมที่ ที่แบบใหญ่ๆอย่างแปลงเพศหรือทำทำซิลิโคนหรือนมหรือบางคนอาจอาจไปทำถึงต่างประเทศนะคะเกาหลีนู่นนี่นั่นได้เช่นกันนะคะเพราะว่าราศีตุลก็เป็นราศีหนึ่งที่ที่รักสวยรักความสวยงามนะคะแล้วก็ทุ่มกับ ความสวยนั่นเองนะคะแต่เป็นคนที่กลัวเนาะกลัวอะไรกลัวเข็มกลัวอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าทำแล้วทำใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ยนะคะทำทีเดียว เสร็จสับเลยอะไรเงี้ยนะคะ ในส่วนของโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะอาจจะได้จากเลขที่ไม่ชอบอาจจะได้จากเลขที่ศัตรูนะคะให้ให้โชคหรืออาจจะได้จาก ในส่วนของนั่นแหละนะคะใครที่ใครที่ไม่สบายเนี่ยจะได้ทุกขลาภได้นะคะจะได้เลขที่ ที่คุณนอนบนเตียงนั่นแหละเลขที่อะไรเลขที่ห้องเลขที่เตียงอะไรเงี้ยนะคะให้โชคได้เช่นกันหรือความฝันก็ให้โชคได้นะคะมีเกณฑ์ถูกหวยนะคะแล้วก็ได้รางวัลใหญ่ด้วยนะอืมราศีตุลนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะอาจจะไม่ได้ถ้าใครที่ไม่ได้จากการเสี่ยงก็จะได้จากอย่างอื่นนะคะอย่างเช่นมีคนให้นะคะบางคู่ก็อาจจะเป็นในลักษณะของแฟนให้บางคู่อาจจะได้มรดกนะคะจากครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะมีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่นะคะจากจากทรัพย์สินเงินทองมรดกต่างๆได้เช่นกันนะคะและใครที่ขอพรไว้หรือไปขอพรในช่วงปีหกสี่นี้จะสมหวังได้ง่ายคือสมหวังใน ในทันตานะคะหรือเร็วเพราะว่ามันเปิดโอกาสดวงเปิดแล้วในเรื่องของการมีโชคลาภหรือการสมหวังในสิ่งที่รอคอยที่อยากได้อย่างเช่นบางคนอาจจะอยาก ได้สิ่งใหม่ๆอย่างเช่นอยากได้ธุรกิจใหม่โดยเฉพาะในเรื่องของการงานเนี่ยก็จะได้นะคะหรือบางคนอาจจะได้ ในส่วนของ เพื่อนบริวารใหม่ๆที่ดีอะไรเงี้ยจากจากที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะเพราะเพื่อนที่ไม่จริงจริงใจเนี่ยคุณก็จะไม่คบอะไรเงี้ยพอมาปีหกสี่เนี่ยการการเรียนมาที่ดีจะเข้าหานะคะหรือคนที่เข้าหาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่ดีๆเข้ามานะคะเจอคนดีๆนะคะก็ได้เช่นกันเนาะสำหรับ สุขภาพโชคลาภไปแล้วนะคะโดยภาพรวมสรุปเนี่ยนะคะราศีตุลปีหกสี่เป็นปีแห่งการ เอ่อถามว่า ปีแห่งการพลิกพลิกผันก็ได้ไปในทางที่ดีเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีถ้าใครแย่ๆในปีหกสามเนาะแต่ถ้าใครที่ดีปีหกสี่ก็จะดียิ่งขึ้นไปนะคะอันนี้ก็พูดไว้แต่ในในข้อควรระมัดระวังก็คือเรื่องเงินนะคะ save save ไว้เยอะๆเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ได้เสียเงินก้อนใหญ่นะคะเพราะอาจจะเป็นการลงทุนนะคะอะไรที่ใหญ่ๆก็ได้เช่นกันเนาะค่ะแต่ว่าเป็นการลงทุนที่ไม่ได้ไม่ได้สูญเปล่านะคะก็มีเกณฑ์ได้กลับมานะคะแต่ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเนาะค่ะสำหรับราศีตุลนะคะปีหกสี่ก็จะประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ